มาครับ เพื่อนๆเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว
Fire team, this is a rescue mission. You're boarding Katanga, a derelict orbital refinery.
เรา พร้อมที่จะลุยกันมานานแล้วฮ่า ฮ่า go
Ingress is via the forward airlock. You'll locate, secure, and evac Dr. Tim Hoenikker, a Weyland-Yutani scientist.
ฉันพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
Mount up, people.
อีก 42 วินาทีจะเข้าดาวในการเข้า mission เรามาลองกันสักหน่อยนะครับ ว่าเกมนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง เราสามารถเล่นกับเพื่อนๆคนอื่นได้นะครับผม 4-5 คนเกมนี้ มาลุยเอเลี่ยนด้วยกันได้นะครับ มาลองดูกัน นี่ มันสุ่มบอทมาช่วยผมละ เบต้าอัลฟา ตึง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 โอเค
No, Herrera, I'm not going to do a barrel roll.
พร้อมแล้ว ลุยกันเลย นะครับ
Go check your feeds or something.
ได้เลยครับ มาครับ ดูซิว่าเกมเป็นยังไงบ้าง เราจะเจอเอเลี่ยนแบบไหนยังไง มีความน่าสนใจแค่ไหนสำหรับเกมนี้ พร้อมแล้วเชิญ ไป
We got a ping on Dr. Hoenikker's personal data transmitter. He's not far in.
ระวังตัวกันด้วยนะคะ
First, we need a deck plan. Pull one off a terminal in chlorine extraction.
ภาพคล้ายๆ Dead Space อะมีความอึมครึมและมีความน่ากลัวอยู่ในความมืด
Huh. Just emergency lights.
ฮะ
And maybe we can kick the backup power after we grab Hoenikker.
อ๋อเบต้าอัลฟาตามผมมาติดๆหลอนเลยทีเดียว ผมนี่หลอนเลยทีเดียว
Patch into the console.
ทำภารกิจครับทำ ภารกิจ
I'll pull it down over wireless.
มา ปิ้งดาวน์โหลด เรียบร้อย
Give me a second.
ทดสอบก่อนมีอะไร บ้าง
Got a deck plan. Backup generator is beyond Hoenikker's ping.
โอเคโหท่า กระโดดท่ากลิ้งเนี่ย เหมือน
We can kick it after we grab him.
Gears of War มากเลยอะเหมือนมากท่ากระโดดอะ <laughs> กระโจนนี่นึกว่าเกม Gears of War นะครับ
Our man should be in the junction ahead.
หมอบไม่ได้ครับเดินได้อย่างเดียวกับกลิ้งเฮ้ย ตกใจอะไรวะเนี่ย อ๋อแอบข้างกำแพงได้ด้วยโอเค กด control โอเคโอ้โหเป๊ะเลยนี่มัน Gears of War ชัดๆวิธีการบังคับเกม
Hoenikker, this is the Colonial Marines. You hearing me?
เคลียร์ ไม่มีอะไรเลยเคลียร์ ไอ้ซาวเปลี่ยนเว้ยซาวเปลี่ยนเว้ย เคลียร์เคลียร์ ไหนละเอเลี่ยนน่ะ เดี๋ยวปรับเมาส์แป๊บ เขาต้องเล่นไวๆหน่อย ผมปรับเมาส์แป๊บนึงเพื่อนๆ
Acid damage. Not encouraging. Continue your sweep.
เฮ้ย นี่ไง แป๊บหนึ่ง เพื่อนโทรมาตอนนี้ทุกทีเลยเวลาผม กำลังจะทำอะไรบางอย่าง ฮึบ
He should be right here.
ฮึบ
High speed incoming. Get hot.
แบ็ค โอเค
Don't lock up.
มันออกมาเยอะเลย โอ้ใส่กระสุน เนี่ย
Way more than I expected.
อ๋อยิงให้ไฟระเบิดได้ด้วยโอเค แตก
Watch the route in.
อย่าเข้าไปนะเว้ย
Where are they coming from?
โอเค เคลียร์ป่ะไป ลุยเพื่อเรา
Don't get tunnel vision.
เปิดหนังอืด
Didn't expect so many.
อืด
Hey, on the deck, Hoenikker's PDT chip.
ลุย
He cut it out. But why?
มาครับ
Door's welded shut.
มันต้องไม่ต้องเก็บกระสุนนะ วะ
Sloppy work. Guess Hoenikker went this way.
แงะประตู ยังไง อ๋อกดคา เฮ้ยข้างหลัง เอาเคลียร์แล้วเพื่อนดีมากขอบคุณไป พวกเราลุย ข้างในข้างใน วู้
Hey, I got an idea how to track down Hoenikker. Searching this whole barge would take too long.
ตรงนี้ไม่มี เคลียร์
Eyes up. Bugs now, idea later.
มาแล้ว ระวังด้วยระวังด้วย แม่ได้เพื่อนเก่ง เฮ้ย อุ้ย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 
I don't recognize this morph!
ระวังด้วยเพื่อนอันฟ้า เฮ้ยโดนโดน อันฟ้ามันบูหน้าดูเลยว่ะ ไม่ไหวก็ถอยมาก่อน เพื่อน
The exits are sealed. By Hoenikker, probably.
เคลียร์
Release the locks.
เฮ้ย ทางไหนเนี่ยทางไหน ทางนู้น ไปไปไป เอากดผิดกด F ปึ๊บโอเค
Anyway, I'm thinking we can track the doctor using station logs.
กระสุน กระสุน
There's a data line just starboard of your position. Xenos! Lots of Xenos!
เฮ้ย แกงแกงแกง เร็วๆ โอเค
Transfer rolling. It's a damn big file. Hold the room.
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยอุ้ย
I'll get Esther analyzing that. She's our battalion synthetic. Keep moving aft.
เสียงมันลั่นมาก ระวังกันด้วยเพื่อน แตก เฮ้ย เจอลูกซองฉันหน่อย ลูกซองแฝดลงอาคม ล่วงมาแตกล่วงมาแตก
Never run into an acid-spitting morph.
เฮีย
Where did these come from?
อีแก๊ปไม่ต้องใช้งานนี้ยิงแหลก
While Esther reviews the data, you can get the power up.
go
Dynamo room's just ahead.
ลุยอุ้ย นี่ W ดีมากเพื่อนขอบคุณ มันลงกันมาเป็น เดินเป็นแถวเลยทีเดียวทางไหนเพื่อนทางไหน ทางนี้ทางนี้เหรอทางนี้เหรอ ไปลุยกัน ใครอยากเล่นนะครับจัดกันได้ครับเพื่อนๆ
Rearming.
โอเค โอเค
Spinning this up is gonna make noise, vibration, heat, whatever bugs key off, they'll catch it.
โอเค
Be ready for a fight when you switch on.
เป๊ะ
This thing's been idle a long while. It's gonna take time to... Movement!
เฮ้ยมันเหมือนด่านใหญ่อะเนี่ย งานยิงต้องมา เอาเลย
Dynamo just finished injecting lubricant.
เอาไป แตก
H2 feeds just connected, getting there.
อุ้ย
Got a big damn signal here. Just about to kick power to the mains.
แตก วู้ อย่า มาตรงนี้อย่ายุ่งกับฉันเอเลี่ยน เว้ยนี่แข็งไอ้นี่แข็ง จัดไป แต่ก่อนแกล่งเหรอนายอ่ะ
Nice. We'll send a follow-up engineering team to get that mess fixed proper.
มากงมาแก่งอะไรตอนนี้เดี๋ยวเติมปืนก่อน
Keep heading aft toward the core.
ตั้ง ไป เข้าไป พวกเราลุย วู้ นี่คือ Aliens Fireteam Elite นะเพื่อนๆ
Got another swarm brewing. Break out the heavy shit, this is gonna get spicy.
สนใจซื้อมาเล่นกัน ได้ ยิง โอ้ย ออกลูกออกหลาน มันเยอะเหลือเกินพวกนายเอาไป แตก อย่าให้มันหลุดออกมาได้ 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 ไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโดน อุ้ย ฉลาดว่ะ แตก
Pardon me, I have completed my analysis. 2 weeks ago, the mainframe on Deck 41 was accessed, I believe by Dr.
เคลียร์ไป ไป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 
Hoenikker.
Marines, head to the core lift. Big freight elevator goes all the way up the main tower.
เฮ้ย กดดีกดดี W W อะไรจะกินอะไรฉัน แตกไป เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายว่ะ แตก อย่างนี้เหรอได้เลย
On your toes, fire team. Watch the vents.
ระวังด้วยระวังด้วย ดีเพื่อนดี จริง ช่วยกันเติมหน่อยช่วยกันเติม เอ้า มันไม่มากันวะ แตกแตกแตก แตก เอ้าวิ่งผ่านเฉย ไม่เห็นฉันอยู่ในสายตาพวกนายอ่ะ น้ำกดน้ำกด เอ้ยเอ้ยเอ้ยช้า
Bypassing deck.
เฮ้ยไอ้โดนน้ำกรดไอ้โดนน้ำกรด แล้วไงแล้วไง แตก
I'm gonna shortcut you through the refinery core.
โอเค
You'll get a nice view, too. You're welcome.
ไป go go
When we reach Hoenikker, we're gonna have to ID by his blood or by his teeth. I got a pool rack.
เฮ้ย ตัวอะไร W แตกขอบคุณเพื่อนอัลฟาไป ทำไมฉากเหมือนเดิมเลยวะ ฉากดูเหมือนเดิม จะให้วิ่งมาทำไมเนี่ยฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปทางนู้นไป ลุย
I'd say test the echo, but, you know, bugs.
ไปครับ มาลองเล่นกันเกม Alien Firestorm เอ้ย Fireteam
Got some big internal leaks.
Alien Fireteam Elite นะ ครับ
Never a good sign in space.
Firestorm อะไร ไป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  เร็วเร็ว ไหนไหนตัว
We don't find this guy alive, I'm gonna kill him.
เพื่อนนี่ระวัง หลังให้ผม ของแท้เลยนะเนี่ย ไม่มีมาข้างหน้าเลยมาข้างหลังอย่างเดียว
That's the lift.
เฮ้ย
Entrance on the far side.
เร็ว เอาอีกตัวนึงอ่ะเพื่อนโอ้โหไอเบต้ามันทำโอ๊ย ไอเบต้ามันทำอะไรของมันวะนะ มันไม่ยอมวิ่งมา เบต้าเร็ว
You there? You still good, Marines?
หาศัตรูไม่เจอเพื่อนนะ เจอชุดใหญ่หรือเปล่าตรงนี้ ของเก็บ
Same deal as the generator. Expect little friends to pop out all over when this turns on.
ชุดใหญ่แน่นอน ผมเดาว่าตรงนี้ชุดใหญ่
Elevator 17 decks up. It'll take a while to show.
ตรงนี้ชุดใหญ่แน่ๆ
Set up a perimeter, then hit the call button.
ตรงนี้
Sentry deployed.
ชุดใหญ่แน่นอน ฉันมั่นใจ ทุกคนพร้อมนะ พร้อมครับกัปตัน พร้อมแล้วก็เชิญ
Here they come.
เราต้องถ่วงเวลาไว้ให้ นานที่สุด
This is a big damn signal.
ได้ครับ มันมากันแล้ว โอ้ยนานเลยเนี่ยเวลา เอ้ย refill เร็วๆ ระเบิดอย่าเพิ่งยิงเก็บไว้ก่อน ครับผม อีก 2 นาทีกว่าๆสู้ๆไอตัวน้ำกรดมา
Incoming on the left.
ระวังกันด้วยนะเพื่อน อย่าให้มันเข้ามาได้ อย่าให้มันเข้ามาได้
Got a spitter up on the column.
ตรงนี้เลย เก็บ เก็บ เอามัน
Right side, watch the hole.
เอามันอย่ายอมแพ้ พี่ใหญ่มา แตก ยิงเหรอ พี่ใหญ่แอบยิงอยู่ระวังด้วย ลงน้ำกรดของมันด้วย เฮ้ยข้างหลังเรามาไงเนี่ย อีก 1 นาที
Just another minute. You got this.
ยันไว้พี่ใหญ่มา พี่ใหญ่มา แตก มากันใหญ่แล้ว มากันใหญ่แล้วเข้าไป ระวังด้วย ต้านไว้ ต้านไว้ อุ้ยต้านไว้เพื่อนต้านไว้ ปืนหมดปืนหมด แป๊บหนึ่ง refill เคลียร์แป๊บ โอ้ยลีลาจัด ลิฟต์มาแล้วเร็วๆพี่ใหญ่มันมา
Into the elevator.
เข้าลิฟต์
Haul ass, Marine.
เร็วๆเรียบร้อ ย
I still got that pool open.
<laughs>
You figure we'll find Hoenikker in one piece or like a million?
โอเค ครับผม นี่แหละครับเกม Alien Fireteam Elite นะครับ ใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะครับไม่ถึงพันนะครับผมก็มาทดสอบให้ได้เห็นกันแล้วว่าเกมมันประมาณนี้สามารถเล่น multiplayer กับเพื่อนๆคนอื่นที่ซื้อเกมเหมือนกันได้นะครับไปจอยกันได้4คน3คนนะครับผม ลุยยิงเอเลี่ยนด้วยกันได้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายไปก่อนแล้วนะครับผมโอเค ไปแล้ว